สวัสดี สวัสดีทุกคนค่ะ ก็สำหรับคำสองคำนะคะ ที่ในวงการ NDT เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือคำว่า Sensitivity กับคำว่า Resolution คำว่า Sensitivity อาจารย์ปิ๊กสอนในวิดีโอก่อนหน้าไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวตามดูค่ะ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ และก็สำหรับวันนี้ของพวกเราค่ะ มารู้กันค่ะว่าคำว่า Resolution เนี่ยค่ะ มันคืออะไร คำว่า Resolution นะคะ ก็คือ ability to locate indications near the surface or in close proximity อาจารย์ปิ๊กแบ่งให้ทั้งสีแดง สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ เรามาแปลไปด้วยกันง่ายๆค่ะ ability to locate indications ความสามารถในการระบุตำแหน่งหรือว่าแยกแยะเจ้าตัวสิ่งบ่งชี้เนี่ยค่ะ ที่มัน near the surface ก็คือที่อยู่ใกล้ผิวชิ้นงาน สำหรับใครค่ะ ยังคิดไม่ออกก็ดูตามภาพนี้นะคะ ก็อย่างอาทิเช่นงาน UT ค่ะ มีเจ้าตัว indication เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ที่มันอยู่ใกล้ผิวชิ้นงาน ถ้าในกรณีที่มันเป็น UT probe ที่ดีหรือว่า UT เทคนิคที่ดีเนี่ยค่ะ มันจะมีค่า Resolution ที่สูง สามารถแยกแยะได้ค่ะ ว่าอันเนี้ยมันเป็น indication ที่อยู่ใกล้ๆผิวชิ้นงาน
Okay.
หรือในความหมายหนึ่งนะคะ ของคำว่า Resolution ก็คือ ability to locate indications ความสามารถในการระบุตำแหน่ง หรือว่าแยกแยะเจ้าตัวสิ่งบ่งชี้เนี่ยค่ะ ที่มันอยู่ใกล้กันได้ ก็ตามรูปค่ะ ในกรณีที่มีเจ้าตัว indication สองตัวค่ะ ที่มันอยู่ข้างๆกัน หรือว่ามันอยู่ใกล้กัน แล้วการที่มันมี Resolution ที่ดีเนี่ยค่ะ ก็สามารถแยกแยะได้บอกได้ว่ามันมี สอง ตัวนะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แบบนี้เขาเรียกว่ามี Resolution ที่ดีค่ะ สำหรับวันนี้ได้กันแล้วนะคะ Resolution ค่ะ อ่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดู ยังไม่รู้หรือยังไม่แน่ใจกับคำว่า Sensitivity คืออะไรค่ะ ก็คลิกตามลิงก์วิดีโอด้านล่างวิดีโอนี้ค่ะ Have a good day ค่ะ สุขสันต์วันเด็กในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ